พี่น้องเอ๋ยไผว่าเมืองอีสานเศร้าเชิญจุงแขนเขามาเบิง หมอลำยังโจโกมันสีเศร้าบอนจังใด หมอลำนี่ยังคงอยู่ภาคอีสานเฮา ผมนึกว่าสิบ่มีรุ่นลูกรุ่นหลานอยากเปลี่ยนหมอลำแม่พี่น้อง บัดนี้ผมก็เลยค้นพบ ศิลปินโตน้อยๆอายุสิบสี่ปียังเรียนหนังสืออยู่พี่น้องมื้อเช้านี่ผู้ปกครองเพิ่นโทรมา ว่าอาจารย์ เอ่อ ลูกเอ่อผมอ่ะ แกอยากเรียนลำพะนะ ผมก็เลยมีการแนะนำในโทรศัพท์กันเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า อยากให้พี่น้องเฮาฟังแก้วเสียงของเด็กหญิงณัฐชาพรเข็มมี หรือน้องเน่นี่ครับอายุเพียงสิบสี่ปี เป็นคลิปที่น้องร้องเพลงสดๆนะครับให้พี่ให้น้องเฮาฟัง ขอฝากพี่ฝากน้องซอยเป็นกำลังใจนะครับตอนนี้ยังเรียนอยู่มสองแต่ว่าใจนั่นอยากมักหมอลำอยากเรียนลำหลายนะครับ บัดนี้พี่น้องมาฟังกับน้องนี่นี่ว่าเพิ่นสิว่าจังใดกับพี่กับน้อง
สวัสดีจ้าหนูชื่อเด็กหญิงอภิชาพรเข็มมีจ้า ชื่อเล่นชื่อว่าน้องเนเน่อายุสิบสี่ปีอยู่ชั้นม สองจ้าเรียนอยู่โรงเรียนเทศบาลบ้านโนนไชยมื้อนี้สิมาร้องเพลงให้อาจารย์สายฝนฟัง ซอยพิจารณาและผลักดันหนูแหน่เด้อจ้า ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรืองพอเข้าในเมืองชื่อข้าเฟืองเลืองลือเป็นดาราหน้าปกหนังสือ เออเงยข้าเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาวแววดาวเรืองชักเรื่องเลืองรองแมวจ้องแมวมองความผุดพองแพรวพราวคำย้อนยอเออออกันเกลียวกราวเออเงยด้วยข้าสาววิไล พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนัง แม่ ข้าเขินจังแต่ข้านังภูมิใจ อานิจจาข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไป ท้องขยายขึ้นมา นางดาวเรืองหรือนางแววดาวสิ้นสดหมดสาวกลายเป็นข่าวกลับนา นางดาวเรืองดอนไอ้หนุ่มแซวมา เออเงยเรียกอีมา ดาวโร โอ้ อีนางลูกแม่นี่เอ๋ยคนดีของแม่นี่เอ๋ย เอ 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 มือกวายเปล แม่นี่ที่เหเพลงกล่อม ว่าขวัญเอ๋ยขวัญมาอย่าร้องไห้งองแงผีบ้านผีเรือนปกปักดูแล ลูกแม่หลับให้สบาย แม่ที่เอาเดือนตากใต้เอาร่มไม้ต่างชายคาแม่ธรณีพระแม่ของข้าโอบกอดวิญญาเจ้ามาจนใหญ่ รักไม่มีข้อแม้ ห่วงเจ้าดัง ดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบิน ไป มีความห่วงใยแม่ตามไต่ต่อยเที่ยวทางกลางป่าออนไลน์ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืมที่นอนหมอนเก่า อย่าลืมปลาราปลา เจ้า อย่าลืมส่งข่าวถึงแม่บังเด้อลูกเด้อ โคราชบ้านเองเขา ใหญ่ แนวเพลงพงไพเสียงนกละเมอ หากใครเขาทำให้เองน้ำตาเออ เดี๋ยวรักแท้ ของแม่เยียวยา
สวดสวดพี่น้องนะครับโอ้ยอ่อนซ่อนหลายพี่น้องเด็กน้อยรุ่นใหม่เพิ่นมีพื้นฐานในการร้องเพลงและก็แก้วเสียงก็ดีนะครับยิ่งแล้วเพลง cover ผมบ่ทันได้กล้ามาลงนะครับเพิ่นส่งมาให้ฟังม่วนม่วนพี่น้องบ่แม่นผมบอกเป็น อนาคตไกลนะครับชั่วโมงบินสูงสำหรับน้องณัฐชาพรเข็มมีน้องเน่นี่นะครับพี่น้องอายุสิบสี่ปี เวลายังหลายพี่น้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้หลาย หัวหน้าหมอลำคณะใดนะครับสนจิตสนใจนะครับติดต่อมาทางเพจผมก็ได้นะครับอยากร่วมไปร่วมงานหรือว่าอยากเอาไปไว้ในวงจังสินะครับ เพราะว่าผมคุยกับผู้ปกครองเพิ่นแล้วนะครับติดต่อผมโดยตรงเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะประสานงานให้ครับขอบคุณครับ